ของ ครับ
ล้วน
โอ้ ครับแม่พี่ครับ อันนี้ขายโลจักบาทนี่ครับอ้าย
โลละ2 บาทจ้า
โลละ2 บาท
จ้า
โอ้ เอา
ถ้าเป็นขวดพลาสติกก็โลละ 7 บาท
เออ โลละ7 บาทนะครับ เป็นอาชีพเพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับ ไปขายไสนะครับอ้าย
ไอ้ร้านเนี่ยหนองกรุงศรี
หนองกรุงศรีเนาะครับ นะครับ เพิ่นก็มาพอดีมาโทมเพิ่นเก็บนะครับ เก็บของเก่า มื้อหนึ่งนี่ตกได้มื้อจักบาท
ห่าลางเทื่อก็ได้ 100 ห่าลางเทื่อก็ 70 บาท บ่ได้ มันของก็บ่ค่อยมี
เนาะ
ก็มี
ถ้าวันไหนเขาให้ฐานก็ได้หลาย
โอ้
เขามีบางเป็นบางบ้าน บางบ้านเขาก็ให้เป็นถุงยางใหญ่อย่างเงี้ยนะ
เนาะ ครับ
เก็บขวดเก็บกระดาษไว้ให้
เออ นะครับ เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ไปเบิ่ง มีหยังแหน่ ไป
จะมีขวดพลาสติก ขวดแก้ว
อันนี้
แล้วก็มีกระป๋อง
อันนี้กัน
กระป๋องนี่โลละบาท
โอ้ โลละบาทเนาะครับพลาสติกครับ
จ้ะ
ไอ้ แล้วก็เป็นเอฟซีผมเนี่ย มันธรรมดาแน่นี่ <laughs> นะครับ เอา นะครับ
อันนี้ก็โลละบาท
นะ โอ้ ครับ ครับ
พอได้กินไปซั่นล่ะ
แม่นครับ ครับ ไปขายไส ไปขายหนองเขาไต
นี่แหละหนองกรุงศรีใกล้ๆ บ้านเองนี่แหละจ้ะ
โอ้ เออ เอา ครับ
พอได้อยู่ได้กิน
เนาะ เออ
มีงาน
เอา
ช่วงนี้กำลังตกงาน
นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อ้ายครับ สู้ๆ ครับอ้าย ครับผม อ้ายมองกล้องครับ สู้ๆ ยกโป้
ยกโป้
เออ